ย้อนรอยประวัติศาสตร์ ประกาศประเพณี ร้อยปีร่วมสืบสาน ตำนานวัฒนธรรม ดำรงปักธงชัย ร่วมใจราษฎร ดั่งพรรุ่นสู่รุ่น เจือจุนความมั่นคง ดำรงประเพณี วิถีชีวิตสถิตผ้า ชีวาสถิตธง บอกบ่งเอกลักษณ์ ประจักษ์แจ้งถึงรากเหง้า ต้นเขาก่อกำเนิด ได้เกิดเป็นตัวตน เลิศล้นมากคุณค่า สร้างสามัคคีไว้ สร้างสายใยยึดเหนี่ยว เกาะเกี่ยวร่วมจิตใจ อภัยรู้ชนะแพ้ แก่นแท้คือสละ อริยประเพณี คือวิถีแห่งบ้านเรือน อันแม้นเหมือนผืนธงผ้า แน่นหนาทองานสาร สนุกสนานละเล่นร้อง หมู่พร้องกุลซ่อนกุล เพลงละมุนละไมจิต สะท้อนจิตสามัคคี ประเพณีจรรโลงเอ่ย
ขออนุญาตนะคะ คือการทอผ้าของอำเภอนครไทยนั่นคือมีตั้งแต่โบราณค่ะ เมื่อครั้งสมัยสงครามอินโดจีน คือบ่มีผ้าในตลาดมีแต่ผ้าฝ้ายอย่างเดียวเลยค่ะ คือได้เจอมาแล้วค่ะ เป็นนักเรียนก็นุ่งผ้าที่ทอด้วยดอกฝ้ายปุ๋ยขาวๆนะคะ แล้วก็เอามาลงสีขาม เป็นชุดนักเรียนนะคะ นี่ต่อไปนี้ก็คือว่าเคยเห็นแต่ภาพทฤษฎีเนาะค่ะอันนี้สาธิตแบบว่าของจริงนะคะ
กุนซ่อนกลุนสาละเวซ่อนกลุน ตุนซ่อนตุนสาละเวซ่อนตุน วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันอะไรบอกหน่อยได้ไหมล่ะแม่คุณ
คุณสอนคุณสาละเวสอนคุณ คุณสอนคุณสาละเว
เอาไปใกล้ๆไหมไปใกล้ปาก
สอน ตอนน้องจะบอกอีพ่อตาดำตอนน้องจะบอกอีพ่อตาดำอนุรักษ์วัฒนธรรมนะพ่อคุณ
กุนซ่อนกุนสาละเวซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเวซ่อนกุนพี่ขอถามนะแม่สายใจพี่ขอถามนะแม่สายใจเราอยู่ที่ไหนกันแม่คุณ
คุณสอนคุณสาละเวสอนคุณ คุณสอนคุณสาละ
สาละเว ซ่อนกุน
ตอนน้องจะบอกอีพ่อตาหวานตอนน้องจะบอกอีพ่อตาหวานอยู่หน้าลานพระลูกพ่อคุณ
กุนซ่อนกุนสาละเวซ่อนกุน พอแล้วกุนซ่อนกุน
ตา
สาละเว
ละเว
ซ่อนกุน เสียแรงมาตั้งวงรอรูปหล่อทำไมไม่ลำมานั่งคอยใครก็ทำไมเล่าจ๊ะ
ใครก็ทำไมก็จะ
มายืนคอยใครก็ทำไมเล่าจ๊ะผัวรักไม่มาไม่เต็มใจรักเมียรัก
มานั่งคอยใครก็ทำไมเอาจะ หัก เมียหลักไม่มาไม่เต็มใจลำ
มาไม่เต็มใจลำ สาวน้อยเราอยู่ในสากแก้วเป็นบุญแล้วที่ได้มาเจอ เธองามมันดอกบัวน้ำทุกคืนทุกคำสันเฝ้าแต่เพอ ยามเมื่อฉันหลับนอน กอดหมอนผวาผวาง เธอมารักสันบ้างได้ยินเสียงสั่งสันยาโกสารอได้ยินเสียงสั่งสันยาโกสารอ ร้อยละหลิวปิวมา ปิวมาในวงฝนลำ เราว่าของเรานี่หนอ รองท่านผู้ว่าของเรานี่หนอ รูปก็หล่อใบหน้าก็งาม บ้านจะอยู่ริมบึง หัวใจปราบปลื้มทุกคำ ปากกันว่าจะจำ บัวเปรียบน้ำยามชง ยามน้ำขึ้นบัวลอยยามน้ำน้อยบัวลงกูรักเล้ากงเศร้าใจกูรักเล้ากงเศร้าใจ โอ้เขาก็ยางสูงเนอ พี่ก็เดินไปก่อนเขาขยางนี่กลายเป็นดอนนี่มาโศกเศร้าเล่าใจ เขาขยางและเป็นถิ่นสำนักเคยฝากรักเคยฝากใคร โอ้แม่น้ำใจหญิงพูดไปจริงและแม่นอยากใจช้า ปีนี้เธอมีรักใหม่ ลืมรักเก่าลืมได้ลืมเลย ลาลาลาสนอกปากลาน้ำตาไหลล่วง แสนรักอะไรแสนห่วงคิดถึงนครไทยฉันไม่อยากจะลา วันนี้ละก่อนละเนอโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่ วันนี้ฉันขอลาไปเพราะเป็นห่วงสายใจฉันไม่อยากจะลา ขอเงาะละขอเงาะของอย เลิกเล่นกันเสียทีคนไหนผัวมีแล้วเขาจะนอนคอยติ่งเนาะละติ่งเนาะติ่งหน่อย เลิกเล่นกันเสียทีคนไหนไม่มีก็จะนอนคอย สงสารแก้วตาขอเวลาไปลำรอบใหม่ สงสารสายใจขออภัยพักผ่อนเสียทีสวัสดีครับขอท่านอยู่ดีมีสุขทุกคนเลยครับ
เดี๋ยวขอฝากเพลงนะคะ ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตึงตา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญากันด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตึงห่วงใย ก้าวไปด้วยใจมั่นคง ด้วยความดีนั้นฟังตึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไรขอให้มันคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยรวมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน คงไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีอะไรขวางกันเพราะเรามันในสัญญา หากแผ่นดินไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยืนสู้ฝันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์พวกมวลประชานี่คือสัญญาของเราขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขีสุขีนะคะ ถ้ามาจากที่ไกลขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพขอให้ทุกท่านมีอายุวรรณะสุขภาละนะคะสาธุ
เทิดธงดำรงค่า รวมมาสามหมู่บ้าน พบผ่านบ้านหัวร้อง พร้อมกับหมู่บ้านกลาง ร่วมทางหมู่บ้านเหนือ ล้นเหลือความศรัทธา ต้นจำปาศูนย์รวมใจ จึงแห่ไปยังภูเขา ปักยาวธงผืนแรก ชำแรกธงผืนสอง สนองจองเขาย่างไฮ แล้วจึงไปเขาช้างหลวง ยอดเขาหลวงมหึมา ชาวประชาได้ดำรง จึงปักธงผืนสุดท้าย จึงกลายเป็นประเพณี สืบศักดิ์ศรีสืบชีวา สืบคุณค่าจรรโลงจิต สืบชีวิตยังลูกหลาน สืบหมู่บ้านให้คงเมือง จึงรุ่งเรืองปัจจุบัน